โอเคผมสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Pikiir นะฮะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของแบตสำรอง APC เอ่อรุ่น บี วี หนึ่งพัน ไอ ขีด MST นะฮะ ซึ่งแบตตัวนี้มันเสื่อมแล้ว ผมใช้มาประมาณ สองสาม ปีละ เออ มันเก็บไฟไม่ค่อยอยู่ละ วันนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนแบตพร้อมกับทุกคนเลยนะฮะ ซึ่งแบตที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นแบตตรงรุ่นนะ นี่แบตตัวนี้เลยนะครับ โอเค ใครที่มีแบตยี่ห้อนี้รุ่นนี้ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบความจุน้อยกว่าก็สามารถเอาวิดีโอนี้ไปดูเปรียบเทียบได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวเรากลับด้านมันก่อน อ่ะ อ่า แล้วก็ดึงนี่ขึ้นออกนะฮะ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมสำหรับแบตกับตัวเครื่องนะฮะ อันเนี้ยดึงถ้ามันดึงยากอ่ะ ก็เอานี้งัดขึ้นก็ได้ครับนิดนึง ให้มันออกนะฮะ สามารถงัดขึ้นได้นะ ออกแล้วนะฮะ แล้วก็จะทำการแกะน็อตทั้งหมด ประมาณ ห้าจุดนะครับผม นี่ก็มีตรงนี้ นี้ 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 แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ใช้ไขควงนะฮะ เหมือนเดิมกลับด้าน โอเคครับ อันนี้ก็ถอดออกมาหมดแล้วนะ ก็ยกขึ้นมาดื้อๆเลย แล้วก็ระวังมันจะมีสายอยู่นะผม ค่อนยกเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันจะอาจจะไปติดสายติดอะไรนะครับ อ่ะ อันนี้คือเสร็จละ เปิดออกมาประมาณนี้นะครับผม โอเค แบตตัวนี้ก็จะเป็นแบตยี่ห้อเดียวกันตัวนี้เลยนะ อืม ซึ่งดึงออกมาฮะ นี่นะ เป็นแบตยี่ห้อเดียวกันเลย เดี๋ยวเราทำการปลดสายมันก่อนนะครับผมโอเค อันนี้เราปลดแล้วนะ อืม เนี่ย แบตที่ผมใช้ก็เป็นแบตตัวเดิมไปนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราเอาแบตตัวใหม่เข้าไปใส่นะฮะ การใส่ก็ง่ายๆนะผม เสียบขั้วลบก่อน แล้วค่อยเสียบขั้วบวกนะฮะ คือก็ ก็คือเสียบสีดำก่อน อ่ะ เส้นดำ แล้วก็เสียบเส้นแดงทีหลังนะฮะโอเค ปึ๊บ อ่ะ เราถอดตรงนี้ออกก่อนนะฮะ แล้วก็เสียบเส้นสีดำ เอาให้แน่นนะ อ่ะ อันนี้ก็เส้นดำได้ละ ต่อไปเสียบเส้นแดงนะฮะ อืม เอาให้แน่นเลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็ วางกลับวันที่เก่า ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็ทำการปิดฝา ดูด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับว่า ทุกอย่างลงล็อกแล้วนะครับ เนี่ยอย่าง ฝั่งนี้ผมยังไม่แน่นก็ ขยับขยับ อ่ะ ลงล็อกเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวทำการ ขันน็อตกลับที่เดิมนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ทำการเสียบคอนเน็กกลับเหมือนเดิมนะฮะ นี่ นี่ผมจะใช้นี้กดไปหน่อยนะครับ ให้มัน เข้าไปลึกๆนะครับ แน่นๆ แต่แบบใครที่มีแรงมากกว่าผมเนี่ยก็สามารถ เอามือเปล่าๆกดได้เลยนะ อืม แต่ผม แรงไม่ค่อยเยอะ อืม อ่ะ นี่ก็พอเนี้ย นะฮะ นี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองเทสกันก่อนนะ ก่อนกดเปิดก่อน ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อ่า โอเคครับผม อันนี้คือใช้ได้นะ แต่ว่าในนี้มันไม่ค่อยมีแบตนะครับ เดี๋ยวเราทำการเอาไปเสียบแล้วก็ใช้เลยนะฮะผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปก็แค่แบบเสียบสายแหละ ก็เสร็จเรียบร้อยละ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผม ใครที่อยากได้แบตก็สามารถ ซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้